អត់ទាំងអស់ហ្នឹង។
Routine โอเค <coughs> ตัดอ้อย ตัดอ้อย หนึ่งตัดอ้อยนะ โอเค สอง ตัดอ้อยเสร็จแล้วก็ <coughs> อะไรนะ ใช้อะไรนะ เอาเปลือกอ้อยออกอ่ะเอา เปลือก อ้อย ออก นี่ <coughs> จากนั้นก็ อาบน้ำ สี่ เก็บ ที่นอน ห้า <coughs> ห้าก็คือ <coughs> ห้าก็คือ ทำงาน <coughs> โพส TikTok <coughs> นะครับ แล้วก็อันที่หกก็คือ ไปอาบน้ำก่อนนะครับ โอเคครับ ไปอาบน้ำก่อนครับ เดี๋ยวลุงตามไปว่าลุงเขียนงานก่อนว่าวันนี้จะทำอะไรบ้าง แล้วก็เรียงลำดับของมัน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ เรียกว่าอะไรนะ สดใส นะครับผม <coughs> เดี๋ยวอยากกันไปเดี๋ยวลุงทำอันนี้ให้ดูว่าหนูเรียกว่าอะไร นี่ จะมีอ้อยอยู่ต้นหนึ่ง รู้จักไหมเอ่ย แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ <coughs> เราจะทำข้างหน้าเลยเนาะ ไปมาอย่างชัดๆโอเค นี่เปลือกหมดแล้วอ่ะ This is sugar cane. Wow, เหนื่อยจ้ะเมื่อวาน <coughs> เดี๋ยว ហូបទេ
Wow.
ហូបទេ
ហ៎
ហូបទេឲ្យប៉ាហូប ទៅ។
ហឹម តាមហូបទេបង។